ต่อกันที่คู่นักหวดหนุ่มไทยนะครับคว้าแชมป์ชายคู่เทนนิสอาชีพนานาชาติที่จังหวัดนครปฐมครับ การแข่งขันเทนนิสอาชีพนานาชาติรายการ GH Bank ITF World Tennis Tour ซึ่งเป็นรายการหญิง W15 และชาย M15 นะครับชิงรางวัลรายการละ 15,000 ดอลลาร์สหรัฐประมาณกว่า 1 ล้านบาทนะครับรวม 2 รายการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม รอบชิงชนะเลิศชายคู่คู่นักหวดไทยศิวนัทอุ้ยตยกุลผนึกกำลังกับมาคุสมาราแชกวูยือช่วยกันเอาชนะ คู่ของโมฮัมเหม็ดริฟกี้ฟีเดตรีจากอินโดนีเซียกับอีจุนฮยอนจากเกาหลีใต้ 2-0 เซตครับ ทำให้คู่ของไทยนั้นได้แชมป์รับเงินรางวัลประมาณกว่า 30,000 บาทเป็นถ้วยแชมป์คู่ใบแรกของมาคุสและ เป็นแชมป์คู่ที่
Winners will receive total of $930 US.
2 ของศิวนัทครับ ส่วนหญิงคู่รอบชิงชนะเลิศอัญชิสาฉันทะกับพัชรินชีพชันเดชคู่มือ4ของรายการสุดต้านฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของคู่มือวาง2ของรายการคิมนารีจากเกาหลีใต้กับเย่ ซิลยูจากจีนไม่ไหวนะครับแพ้ไป2เซตรวด3-6 และ0-6 คู่ของออมสินและอีฟนั้นได้รองแชมป์รับเงินรางวัลประมาณ 17,000 บาทขณะที่คู่แชมป์นั้นได้ไปประมาณกว่า 30,000 บาทครับ